คือบ่แกะอันนี้เพิ่นไว้โลดนี่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิแนมบ่เห็นเด้ออีพ่อข้อย คือบ่แกะอันนี้เพิ่นไว้โลดนี่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิแนมบ่เห็นเด้ออีพ่อข้อย ก็จะซื้อดินแบบนี้มาเก็บไว้ เพื่อที่จะเพาะข้าวโพด เพาะเป็นต้นอ่อนเสร็จแล้วค่อยเอาไปลงแปลง มันจะแข็งแรงกว่ากัน พร้อมจ้า ทำงานจ้า ได้เวลาหว่าน พ่นก็ซ่อมทุกครั้งที่ใช้ เครื่องพ่น ปุ๋ยเคมีตรากระต่ายเนาะ นาบ่หลายพี่น้อง นาบ่หลาย ใส่สามกระสอบก็พอแล้ว นามี 7-8 ไร่ พร้อมจ้า ทำงานจ้า ได้เวลาหว่าน พร้อมจ้า ทำงานจ้า ได้เวลาหว่าน อัตราการเกิดการงอกก็ได้เยอะกว่า ไปจ้า ไปหว่านปุ๋ย จะว่าถูกก็ไม่ถูกนะ จะว่าแพงก็พอซื้อได้ หว่านปุ๋ยหมากกันมันจำเป็นเนาะ คือบ่แกะอันนี้เพิ่นไว้โลดนี่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิแนมบ่เห็นเด้ออีพ่อข้อย ไป เตรียมโต อันนี้ก็ดินเตรียมไว้เพาะข้าวโพดปลูก ปลูกในถาดเนาะ ถ้าเราปลูกในถาดเรา เปิดฝาปุ๋ย กระสอบปุ๋ยจ้ะ ไปจ้ะพี่น้อง ไป ไป คือบ่แกะอันนี้เพิ่นไว้โลดนี่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิแนมบ่เห็นเด้ออีพ่อข้อย ไป เตรียมโต อันนี้ก็ดินเตรียมไว้เพาะข้าวโพดปลูก ปลูกในถาดเนาะ ถ้าเราปลูกในถาดแล้ว คือบ่แกะอันนี้เพิ่นไว้โลดนี่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิแนมบ่เห็นเด้ออีพ่อข้อย ปุ๋ยตรากระต่ายของเราพร้อมแล้ว สองสามกระสอบนะครับผม ไป จัดไป จัดไป เตรียมตัวให้ ก็จะซื้อดินแบบนี้มาเก็บไว้ เพื่อที่จะเพาะข้าวโพด เพาะเป็นต้นอ่อนเสร็จแล้วค่อยเอาไปลงแปลง มันจะแข็งแรงกว่ากัน อัตราการเกิดการงอกก็ได้เยอะกว่า ไปจ้า เตรียมตัวไปพ่นปุ๋ย เครื่องพ่นพร้อมแล้วจ้า จะว่าถูกก็ไม่ถูกนะ จะว่าแพงก็พอซื้อได้ หว่านปุ๋ยหมากกันมันจำเป็นเนาะ แค่นี้ก็พอละจ้า แค่นี้ก็ทำกินบ่เบิดละข้าวไปปีหนึ่งเนาะ ไปจ้า เตรียมตัวไปพ่นปุ๋ย เครื่องพ่นพร้อมแล้วจ้า มันจำเป็นต้องหว่าน ไม่หว่านก็ไม่ได้ เดี๋ยวไม่มีหมาก เที่ยวนี้เอาสามกระสอบไปก่อนเด้อ ปุ๋ยตรากระต่ายของเราพร้อมแล้ว สองสามกระสอบนะครับผม ไป จัดไป จัดไป เตรียมตัวให้ มันจำเป็นต้องหว่าน ไม่หว่านก็ไม่ได้ เดี๋ยวไม่มีหมาก เที่ยวนี้เอาสามกระสอบไปก่อนเด้อ ปุ๋ยตรากระต่ายของเราพร้อมแล้ว สองสามกระสอบนะครับผม ไป จัดไป จัดไป เตรียมตัวให้ ใช้เมื่อไหร่ก็ซ่อมเมื่อนั้น ทำไมเสียบ่อยนักบ่อยหนาก็ไม่รู้ โอ้ยเนาะ เหมือนกับรถอะเนาะ ถ้าเราไม่ จะว่าถูกก็ไม่ถูกนะ จะว่าแพงก็พอซื้อได้ หว่านปุ๋ยหมักกันมันจำเป็นเนาะ จะว่าถูกก็ไม่ถูกนะ จะว่าแพงก็พอซื้อได้ หว่านปุ๋ยหมักกันมันจำเป็นเนาะ ใช้เมื่อไหร่ก็ซ่อมเมื่อนั้น ทำไมเสียบ่อยนักบ่อยหนาก็ไม่รู้ โอ้ยเนาะ เหมือนกับรถอะเนาะ ถ้าเราไม่ พร้อมจ้า ทำงานจ้า ได้เวลาหว่าน น้ำมันก็อยู่ในถังเรียบร้อย เครื่องพ่นมา เครื่องพ่นมา เครื่อง อัตราการเกิดการงอกก็ได้เยอะกว่า ใช้เมื่อไหร่ก็ซ่อมเมื่อนั้น ทำไมเสียบ่อยนักบ่อยหนาก็ไม่รู้ โอ้ยเนาะ เหมือนกับรถอะเนาะ ถ้าเราไม่ แกะไว้จักหน้อยหนึ่งนะ วิธีเปิดปุ๋ย ถ้าหาปมบ่พ้อก็ยากอยู่เด้อนี่พี่น้อง พร้อมชี้ฉี่ <laughs> ปุ๋ยก็พร้อม ชี้ฉี่ พร้อมชี้ฉี่ <laughs> ปุ๋ยก็พร้อม ชี้ฉี่ <laughs> น้ำมันหรือน้ำเนี่ย น้ำมันเหรอพ่อ น้ำมันก็พร้อม เครื่องพ่นก็พร้อม ตัวดำๆ นี่พร้อมหรือยัง สตาร์ททุกวันมันก็สตาร์ทไม่ติด ปุ๋ยตรากระต่าย สูตรเสมอ สตาร์ททุกวันมันก็สตาร์ทไม่ติด ปุ๋ยตรากระต่าย สูตรเสมอ ปุ๋ยเคมีตรากระต่ายเนาะ นาบ่หลายพี่น้อง นาบ่หลาย ใส่สามกระสอบก็พอแล้ว นามี 7-8 ไร่ สตาร์ททุกวันมันก็สตาร์ทไม่ติด ปุ๋ยตรากระต่าย สูตรเสมอ ใช้เมื่อไหร่ก็ซ่อมเมื่อนั้น ทำไมเสียบ่อยนักบ่อยหนาก็ไม่รู้ โอ้ยเนาะ เหมือนกับรถอะเนาะ ถ้าเราไม่ใส่ มันจำเป็นต้องหว่าน ไม่หว่านก็ไม่ได้ เดี๋ยวไม่มีหมาก เที่ยวนี้เอาสามกระสอบไปก่อนเด้อ พ่นก็ซ่อมทุกครั้งที่ใช้ เครื่องพ่น ใช้เมื่อไหร่ก็ซ่อมเมื่อนั้น ทำไมเสียบ่อยนักบ่อยหนาก็ไม่รู้ โอ้ยเนาะ เหมือนกับรถอะเนาะ ถ้าเราไม่ใส่ พ่นก็ซ่อมทุกครั้งที่ใช้ เครื่องพ่น พร้อมจ้า ทำงานจ้า ได้เวลาหว่าน ปุ๋ยตรากระต่ายของเราพร้อมแล้ว สองสามกระสอบนะครับผม ไป จัดไป จัดไป เตรียมตัวให้ ไปจ้า เตรียมตัวไปพ่นปุ๋ย เครื่องพ่นพร้อมแล้วจ้า พร้อมจ้า ทำงานจ้า ได้เวลาหว่าน ใช้เมื่อไหร่ก็ซ่อมเมื่อนั้น ทำไมเสียบ่อยนักบ่อยหนาก็ไม่รู้ โอ้ยเนาะ เหมือนกับรถอะเนาะ ถ้าเราไม่ใส่ แค่นี้ก็พอละจ้า แค่นี้ก็ทำกินบ่เบิดละข้าวไปปีหนึ่งเนาะ วันนี้ไม่มีแดดพี่น้องเอ้ย อากาศครึ้มครึ้มเนาะ เหมาะกับการทำงานสวนทำงานไร่ ปุ๋ยหมากแล้ว <coughs> ปุ๋ยกระสอบละ 990 บาทพี่น้อง ปุ๋ยเสมอ เสมอ เสมอ 15 15 15 วันนี้ไม่มีแดดพี่น้องเอ้ย อากาศครึ้มครึ้มเนาะ เหมาะกับการทำงานสวนทำงานไร่ เปิดฝาปุ๋ย กระสอบปุ๋ยจ้ะ ไปจ้ะพี่น้อง ไป ไป ก็จะซื้อดินแบบนี้มาเก็บไว้ เพื่อที่จะเพาะข้าวโพด เพาะเป็นต้นอ่อนเสร็จแล้วค่อยเอาไปลงแปลง มันจะแข็งแรงกว่ากัน เปิดฝาปุ๋ย กระสอบปุ๋ยจ้ะ ไปจ้ะพี่น้อง ไป ไป เปิดฝาปุ๋ย กระสอบปุ๋ยจ้ะ ไปจ้ะพี่น้อง ไป ไป ไปจ้า เตรียมตัวไปพ่นปุ๋ย เครื่องพ่นพร้อมแล้วจ้า จะว่าถูกก็ไม่ถูกนะ จะว่าแพงก็พอซื้อได้ หว่านปุ๋ยหมักกันมันจำเป็นเนาะ น้ำมันหรือน้ำเนี่ย น้ำมันเหรอพ่อ น้ำมันก็พร้อม เครื่องพ่นก็พร้อม ตัวดำๆ นี่พร้อมหรือยัง จะว่าถูกก็ไม่ถูกนะ จะว่าแพงก็พอซื้อได้ หว่านปุ๋ยหมักกันมันจำเป็นเนาะ อัตราการเกิดการงอกก็ได้เยอะกว่าปุ๋ยเคมีตรากระต่ายเนาะ นาบ่หลายพี่น้อง นาบ่หลาย ใส่สามกระสอบก็พอแล้ว นามี 7-8 ไร่ แกะไว้จักหน้อยหนึ่งนะ วิธีเปิดปุ๋ย ถ้าหาปมบ่พ้อก็ยากอยู่เด้อนี่พี่น้อง ไป เตรียมโต อันนี้ก็ดิน